สวัสดีทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการทำนายช่วงเวลาของการพยากรณ์ดวงชะตาซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ 10 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนซึ่งถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้นในช่วงระยะเวลานี้จะพบเจอกับสิ่งที่ดีพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลรอท่านอยู่ ดวงชะตาของท่านในตอนนี้ถือว่าเป็นราศีดวงดีติด1ใน5ของราศีที่โดดเด่นที่สุดในเดือนพฤศจิกายนเลยก็ไม่ผิดนัก ชาวราศีกันย์จะทำอะไรดูเหมือนว่าจะ เป็นรูปเป็นร่างจะถนัดถนีกว่าในช่วงที่ผ่านมาก็เปรียบเสมือนว่าในตอนนี้ท่านจะกล้าคิดกล้าทำส่วนหนึ่งตัวท่านได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ดาวพระเกตุส่งผลให้ตัวท่านนั้นมีความกล้าคิดกล้าทำมั่นใจในตัวเองมากขึ้น รวมไปถึงดวงชะตาของท่านทิศทางดวงภาพรวมจะพบเจอกับเรื่องดีๆเรื่องราวใดบ้างที่เป็นสิริมงคลนั้นรอคอยท่านอยู่ในช่วงเวลานี้ ชาวราศีกันย์เข้าไปรับชมรับฟัง ดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าเป็นราศีที่ดีติด1ใน5ของราศีที่โดดเด่นอย่างมากแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้นคำพยากรณ์คำทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังครับ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันย์หากก้าวเข้าสู่วันที่ 10 พฤศจิกายนดูเหมือนว่าชาวราศีกันย์นั้นจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นเรื่องที่ท่านนั้นคิดไม่ถึงหรือแม้แต่ไม่เคยวางแผนเตรียมรับไม้รับมือหากจะพูดถึงเรื่องการงานเป็นสิ่งแรกเป็นลำดับแรกนั้นดูเหมือนว่างานท่านค่อนข้างที่จะมีการปรับเปลี่ยนมากพอสมควร ชาวราศีกันย์ท่านใดที่ทำงานประจำ ดูเหมือนว่าหน้างานของท่านนั้นเริ่มที่จะมีงานแทรกเริ่มที่จะมีงานแบบใหม่ เริ่มที่จะมีงานแบบใหม่หน้าใหม่เกิดขึ้นกับท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานที่ตัวท่านนั้นต้องมีการเรียนรู้ใหม่ๆเปลี่ยนบทบาทใหม่หรือเพิ่มหน้าที่ให้กับท่านแต่ก็จะเป็นการชี้วัดเป็นการชี้นำไปว่าชาวราศีกันย์จะมีงานที่มั่นคงเกิดขึ้นซึ่งตัวท่านนั้นเริ่มที่จะเป็นจุดศูนย์กลางในหลายๆเรื่อง ชาวราศีกันย์ไม่ว่าท่านจะทำอะไรลงมือทำอะไรดูแล้วค่อนข้างที่จะเป็นไปได้มีโอกาสจะประสบความสำเร็จงานที่ท่านทำอยู่ดูเหมือนว่าจะเป็นงานที่ตัวท่านนั้นได้รับโอกาสพิเศษเกิดขึ้นด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นจะได้เป็นตัวแทนของหน่วยงานเป็นตัวแทนขององค์กร หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้รับงานพิเศษเป็นงานชิ้นโบแดงเป็นงานพิเศษ เรียกได้ว่าจะเป็นบทบาทความท้าทายของชาวราศีกันก็ไม่ผิดนัก หากตัวท่านทำสำเร็จถือว่าตัวท่านมีโอกาสปรับมีโอกาสเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดี ชาวราศีกันงานของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายน ก้าวเข้าสู่วันที่10พฤศจิกายนนั้นดูเหมือนว่างานของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนทำให้ตัวท่านนั้นต้องพบเจอกับบทบาทใหม่ๆก็ถือว่าเป็นความท้าทายเกี่ยวกับการงานของท่าน และในขณะเดียวกันในช่วงเวลานี้ชาวราศีกันหากตัวท่านนั้นต้องมีการติดต่อประสานงานกับบุคคลอื่นมีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานอื่นแผนกอื่นดูเหมือนว่าท่านจะทำได้ดียิ่งเป็นการทำสัญญาหรือข้อตกลงมีการเจรจาด้วยแล้วนั้นชาวราศีกันค่อนข้างที่จะทำได้ออกมาดีคำพูดคำจาของท่านนั้น จะทำให้ตัวท่านนั้นไปอยู่ในจุดที่ได้เปรียบไปอยู่ในจุดที่ไม่เสียเปรียบก็ถือว่าเป็นเรื่องดีรวมไปถึงชาวราศีกันที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับที่อยู่ในการค้าในการขาย มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้ย้ายแผงมีโอกาสที่ท่านนั้นจะได้ย้ายตลาดได้ไปเริ่มในสถานที่ใหม่ๆแต่ก็จะเป็นการขยับเป็นการปรับให้ตัวท่านนั้นไปอยู่ในจุดที่ดีก็ถือว่าในตอนนี้ชาวราศีกันค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์พบเจอกับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นรวมไปถึงในช่วงนี้ชาวราศีกันจะอาศัยไหว้วานใครเกี่ยวกับการงานดูเหมือนว่าหลายคนรอบตัวท่านนั้นจะให้การช่วยเหลือท่านดีนักแล หรือแม้แต่ท่านจะอาศัยใครเกี่ยวกับการงานค่อนข้างที่จะสบายอกสบายใจหายห่วง งานของท่านในภาพรวมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นงานค่อนข้างที่จะราบรื่นงานค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย รวมไปถึงจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะสบายอกสบายใจ หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับชาวราศีกันยิ่งนักเกี่ยวกับการงาน และสำหรับเรื่องการงานเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวังงานของท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ชาวราศีกันนั้นในเมื่ออะไรดีแล้วขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจอาจจะเป็นการตัดสินใจที่รีบร้อนเร่งรีบเกินไปไม่ว่าท่านจะทำธุรกรรมทำสัญญาอะไรก็แล้วแต่ตัวท่านนั้นจะได้เปรียบแต่ตัวท่านนั้นก็ควรที่จะใช้ความรอบคอบหรือใช้ความใจเย็นเยือกเย็นท่านระมัดระวังการรีบด่วนรีบตัดสินใจบางครั้งและบางคราวอาจจะรีบเร่งเกินไปจนเกิดผลเสียหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นอาจจะทำให้ได้ผลประโยชน์น้อยลงก็ขอให้ชาวราศีกันระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจให้ดี สำหรับชาวราศีกันย์ดวงการเงินของท่านในช่วงวันที่10พฤศจิกายนไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนนั้นชาวราศีกันย์ดูเหมือนว่าตัวท่านจะพบเจอกับ รายจ่ายจีปาถะเกิดขึ้นรายล้อมรอบตัวท่านได้เช่นกันในช่วงนี้จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ระมัดระวังยับยั้งชั่งใจไว้บ้างในบางครั้งบางคราวท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าฟุ่มเฟือยเรียกได้ว่าซื้อของบางสิ่งบางอย่างบางชิ้นก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ซื้อมาเพื่อเก็บ และชาวราศีกันย์ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องเงินของท่านเอาไว้บ้าง ในช่วงนี้เป็นต้นไปดูเหมือนว่าท่านจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นบ้านพักหรืออุปกรณ์ที่ท่านต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่เป็นประจำขอให้ท่านวางแผนการเงินให้ดีในส่วนรายจ่ายนั้นจะมีรายจ่ายจิปาถะเกิดขึ้นไปถึงช่วงกลางเดือน ก็ขอให้ท่านวางแผนการเงินของท่านให้ดี และสำหรับในส่วนของรายได้ชาวราศีกันย์ดูเหมือนว่าหากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนั้นชาวราศีกันย์ดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสได้เงินก้อนไม่ว่าจะเป็นการปิดการขายบางสิ่งบางอย่างที่ท่านนั้นต้องการขายพยายามขายมานาน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของมีค่าหรือการปล่อยเซ้งร้านการปล่อยเช่าสถานที่ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ลงเอยจะได้ปิดจ็อบปิดดิว เรียกได้ว่ามีโอกาสที่ท่านจะได้เงินก้อนเข้ามาเป็นเงินก้อนเข้ามาเป็นเงินปึกให้ท่านได้เก็บได้ออมให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอย เรียกได้ว่าหากท่านมีเงินก้อนมีเงินปึกเข้ามา วางแผนให้ดีระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายจีพาถะอาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันหรือแม้แต่ต้องระมัดระวังคนใกล้ตัวอาจจะเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินก็ขอให้ท่านวางแผนระมัดระวังให้ดี การที่ท่านให้ใครหยิบยืมเงินไปแล้วนั้นก็มีโอกาสที่ท่านนั้นจะเดือดเนื้อร้อนใจได้ในภายภาคหน้า สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนหากท่านมีเงินก้อนเข้ามาให้บริหารดีๆระมัดระวังมีโอกาสที่ท่านนั้นจะเสียเงินเสียทองเพราะคนใกล้ตัวก็ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีกันย์ระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้ให้ดี และสำหรับรายได้ในส่วนของอาชีพเสริมจ็อบงานพิเศษงานอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนั้นใช้ความสามารถหาเงินหาทองดูเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ท่านนั้นมองเห็นเงินเห็นทองเรียกได้ว่าตาใสหายใจได้ทั่วท้องกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ ถึงแม้ว่ารายได้นั้นจะไม่มากเท่ากับงานประจำแต่ก็พอให้ท่านนั้นจับจ่ายใช้สอยมีเงินไปปิดหนี้ปลดสินได้เช่นกันก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเริ่มที่จะเห็นดอกออกผลเริ่มที่จะได้เก็บเกี่ยว งานที่ท่านได้ลงไม้ลงมือทำในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าในช่วงนี้การเงินของท่านนั้นหากเข้าสู่กลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป เงินของท่านเริ่มนิ่งเงินของท่านนั้นเริ่มอยู่ตัวเรียกได้ว่าชาวราศีกันจะมีจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือในช่วงเดือนพฤศจิกายน และมีโอกาสมีแนวโน้มได้ปิดหนี้ได้โปะสินทำให้หนี้สินเบาบางลงก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีเป็นเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกัน ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นถือว่าโดดเด่นในเรื่องการงานและการเงินถึงแม้ว่าการเงินจะมีสะดุดจะมีติดขัดในช่วงต้นเดือนไปถึงกลางเดือนบ้างแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องโตแต่หากเข้าสู่กลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ดูเหมือนว่าชาวราศีกัน เงินของท่านเริ่มที่จะนิ่งเริ่มที่จะอยู่ตัว เงินทองของท่านนั้นก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นช่วงเวลาพิเศษ ที่ชาวราศีกันจะได้พบจะได้เจอ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่คืนมังกร Channel สวัสดีครับ